กลับมาเที่ยวกันต่อตามสัญญาครับ ตอนนี้ผมออกจากพื้นที่ของซอยสุขุมวิทอะไรที่โอ้โหผมยุ่งเหยิงวุ่นวายมึนหัวมากๆเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ข้ามฝั่งจากเขตวัฒนามาเขตคลองเตยครับ มาที่ห้างนี้เลยครับ Emsphere The Pulse of People นะครับ ซึ่งบอกเลยโบชัวเขายาวมากนะครับผมประมาณนี้เลยครับ พร้อมรับเปิดครับ โอ้โหยาวมาก เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปนะครับผมทีละชั้นกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากบนลงล่างนะครับ ชั้น 6 นะครับผม เป็น UOB Large นะครับผม Elevator ส้ม Escalator Red โอเค Elevator ก็คือ Lift นะครับ Lift ส้ม บันไดเลื่อนแดงนะครับผม UOB Large นะครับ ชั้น 6 นะครับ แล้วก็ชั้น 5 ครับ เป็น Sphere Hall นะครับผมแล้วมี EM Wonder ด้วยนะครับผม ใช้พื้นที่ของ EM Tower นะ ซึ่ง EM Tower เป็นสีม่วงนะครับ คือไว้โซนนี้โซนแดงนี่โซน ม่วงนะครับ ชั้น 5 ชั้น 5M ขออภัยมี 5M ด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่5เฉยๆ 5M ผมพูดมาตั้งนานมี 5 และมี M ด้วยนะครับ 5M นะครับ ก็คือ Sphere Hall นะครับผม แล้วก็ชั้น 5 นะครับ เป็นโซนสีชมพูเขาก็จะเป็น Supper Club นะครับ ชั้น 4 ครับ ชั้น 4 ชั้น 4 จะเป็นที่จอดรถ นะครับ ชั้น 3 เป็นอีเกียนะครับ อีเกียชั้น 3 ครับ เนี่ยไหลมาเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ย มันที่มันพับอยู่นะผมเลยบอกต้องขยายนิดนึง แล้วก็ชั้น 2 ครับเป็น Sphere Gallery นะครับผม ชั้น 1 เป็นนี่ครับ เหมือนแบบไม่มีอะไร อิสระเลยนะครับ ใครจะมาก็มานะครับ ชั้น M เป็น Sphere Gallery 1 นะครับผมซึ่งจริงๆเยอะมากนะครับ แล้วนี่ก็ GM อีกนะ โอ้โห มี GM อีก มันมีย่อยเยอะมาก มันมี 3 2 1 แล้วมี M แล้วมี GM โอ้โห GM และ G อีก โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ชั้นยาวมากๆ นะครับ แล้วก็ B1 แล้วก็ B2 นะครับผม เป็นกล้วยหอมจอมตนกันเลยทีเดียว นะครับผม โอเค ได้ เดี๋ยวผมจะ ดูกันคร่าวๆก็พอนะ คงไม่ได้เน้นรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าเวลาค่อนข้างมีน้อยนะครับ โอเค ได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ นี่คือ Emsphere ครับ ก็ ผมจะเน้นถ่ายรูปมากกว่านะ นี่ผมพูดคร่าวๆประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นการ introduction ของ Emsphere แล้วกันนะครับ แล้วไว้พบกับ Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ survey แล้วก็เที่ยวกัน มันหยดมากๆนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี ดูคลิปผมเยอะๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ช่องผมด้วย ช่อง Toze Channel นะครับ TOZECHANNEL นะครับผม ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลากันที่ Emsphere นี่แหละครับ